ทางด้านของธกสนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับซึ่งธกสนั้นจะเปิดตัว3กองทุนเพื่อช่วยเหลือชาวนาครับโดยจะเปิดโอกาสนะครับให้กับประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลณตรงนี้นี่เองนะครับเราจะไปสอบถามรายละเอียดกับคุณสุรพงศ์นิลพันธุ์ผู้ช่วยผู้จัดการธกสนะครับซึ่งอยู่ในสายกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับท่านสุรพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับธกสเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์หลักในการจัดตั้งกองทุนขึ้นมาก็คือเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้กับชาวนาเนี่ยนะครับแต่ว่ามันมีทั้งหมด3กองทุนทีนี้มันมีแบบบริจาคแล้วก็แบบสมทบเนี่ยนะฮะความแตกต่างของ2กองทุนตรงนี้มันแตกต่างกันอย่างไรครับ
ครับผม ครับผมเจตนารมณ์ของการตั้งกองทุนนี่นะครับ ถ้าทุกวันนี้เราเห็นในความเดือดร้อนของชาวนากันอยู่นะครับ เพราะนั้น
ครับ
เราคิดว่าน่าจะมีกระบวนการในการช่วยเหลือธกส.ก็คิดว่างั้นเราก็เป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงกันระหว่างคนมีน้ำใจก็คือคนที่มีเงินและอยากช่วยเหลือชาวนาเข้ามานะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้วิธีการก็คือตั้งเป็นกองทุนตรงนี้ขึ้นมา เราเรียกว่ากองทุนช่วยเหลือชาวนานะครับ
ครับ
ในเงื่อนไขของกองทุนก็จะมีจริงๆก็มีอยู่3กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกในกลุ่มที่1เราเรียกก็เป็นเงินบริจาค นะครับเงินบริจาคเข้ากองทุนครับ
เงินบริจาคครับ
เพราะนั้นบริจาคคือให้แล้วคือให้เลย นะครับ
ฮะ
ก็ไม่ขอคืนละ
ครับ
นะครับ ส่วนที่2เนี่ยเราเรียกก็เป็นเงินสมทบ ทีนี้เงินสมทบนี่ก็คือเมื่อให้มาแล้วก็สามารถเอากลับคืนได้
ครับ
นะครับ โดยธกส.จะจัดการในการให้กลับคืนในวันที่ 31 ธันวาคม 2557 นะครับ ทีนี้ในการสมทบนี่จะมี2แบบครับ
ครับ
แบบหนึ่งคือสมทบแบบไม่ขอผลตอบแทนเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าผมให้ไป10,000 31 ธันวาคม 57 ผมก็ได้กลับมา10,000
ดอกเบี้ย 0% นะฮะ
0% ครับ
ครับ
อีกแบบหนึ่งก็เราเรียกว่าสมทบแบบมีผลตอบแทน ผมใช้คำว่าผลตอบแทนนะฮะ เราไม่ใช้คำว่าดอกเบี้ย
ครับผลตอบแทนฮะ
เนื่องจากว่าเราคิดว่าน่าจะมี กลุ่มที่เป็นชาวมุสลิมหรืออะไรต่างๆที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเขาไม่ให้ใช้คำนี้กันนะครับเพราะนั้นเราก็จะใช้คำว่าผลตอบแทนแทน
อ๋อครับครับผม ครับ
ครับ ในนี้ก็เป็นกลุ่มที่3คือสมทบแล้วมีผลตอบแทนนะครับ โดยจะให้ผลตอบแทน63 สตางค์นะฮะ 0.63% ต่อปีครับ
ครับทีนี้เรามีการจัดสรรเงินให้กับชาวนาอย่างไรฮะมีการวางแผนอย่างไรกับ3กองทุนตรงนี้ที่เมื่อได้รับมาแล้วจะมีมาตรการอย่างไรว่าจะมีการแบ่งเงินเท่าไหร่ให้กับชาวนากลุ่มใดกลุ่มใดก่อนอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผมคือโดยวิธีการในกองทุนนี้จะแยกกับส่วนของธกส.ออกจากกัน
ครับ
ทุกวันนี้ในธกส.เองก็จะมีเกษตรกรซึ่งมีประทวนสินค้านะครับ ก็จะมายื่นเรื่องไว้ที่ธกส.มีคิวอยู่ในทุกสาขาทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับ ว่าผมเป็นลำดับที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ โดยวิธีการคือเมื่อกองทุนได้เงินมาแล้ว1ส่วนนะครับกะว่าประมาณสัก1,000 ล้านโดยเบื้องต้น
ครับ
ก็จะส่งมอบเงินก้อนนี้ให้กับธกส.
ธกส.ก็กระจายไปตามจังหวัดต่างๆตามข้อมูลของผู้ที่ยังคงค้างใบประทวนอยู่
ครับ
นะครับจังหวัดนั้นก็เมื่อได้เงินมาก็จะเรียกเชิญชาวบ้านนะฮะซึ่งเกษตรกรซึ่งมีคิวอยู่ว่าคิวต่อไปจะถึงคิวของใครก็เชิญเข้ามาทำสัญญากู้
ครับ
ก็เข้าสู่กระบวนการปกติของธกส.ไปนะครับ
ครับอ๋อก็คือจะมีคิวของแต่ละท่านอยู่เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ทีนี้ผมจะเรียนถามนิดหนึ่งนะฮะเมื่อวานนี้ธกส.ก็มีการเปิดรับบริจาคเป็นการภายในขององค์กรบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผม2 วันที่ผ่านมานี่นะครับขนาดเรายังไม่ได้เปิดตัวเราเปิดตัวกันพรุ่งนี้นะครับเปิดตัวหลัก
ครับ
วันแรกนี่เป็นวันที่ให้พนักงานแสดงความจำนงวันที่2ก็มีคนเพิ่งรู้ข่าวเข้ามา2 วันนี้ได้ยอดมา149 ล้านครับ
149 ล้านนะฮะครับ
ครับผม
นะฮะ
สิ่งที่อยากจะนำเรียนอย่างนี้นะฮะ ส่วนของเงินทั้ง3ก้อน ส่วนที่มากที่สุดนะครับก็คือเงินส่วนที่2ครับ คือเงินสมทบแบบไม่ต้องการผลตอบแทน
ครับ
ผมว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ
ครับ
เพราะส่วนนี้มันหมายถึงเหมือนกับเรามีความรู้สึกเหมือนเรามีพี่น้องฮะแล้วเราก็ให้พี่น้องลำบากลำบนแล้วก็ให้พี่น้องหยิบยืมใช้เงินไปแล้วก็ไม่ได้สนใจที่ว่าจะได้ผลตอบแทนอะไรกลับมา
ครับ ครับ
เราสนใจว่าแค่เอาต้นเงินกลับมาก็พอแล้ว
ครับ
เพราะว่าวันนี้ความรู้สึกของคนไทยทั้งหมดกับชาวนามีความรู้สึกเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันละ
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็ทำให้เงินก้อนนี้ก้อนที่2เนี่ยจะสูงมากเพราะว่านั่นคือให้ไปไว้ก่อนคุณก็เดือดร้อนคุณก็เอาไปใช้ ถึงเวลาก็เอากลับมาโดยผมไม่ต้องการผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้นจากกองทุนทางด้านที่เกษตรกรชาวนาก็ไม่ต้องจ่ายอะไรนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่อยากได้อะไรจากกองทุนอยากให้กองทุนเนี่ยคงอยู่และได้ผลประโยชน์อะไรที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับผมว่าตรงนี้เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของการสะท้อนถึงจิตใจของคนไทยที่มีกับชาวนาได้อย่างดีนะครับ
ครับก็คือคุณสุรพงษ์คาดว่าในเรื่องของกองทุนที่2เนี่ยที่ ไม่มีผลตอบแทนเนี่ยนะฮะน่าจะมีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับ
ครับผมครับผมครับ
ครับ ทีนี้สุดท้ายสำหรับประชาชนที่สนใจเลยครับเขาสามารถไปบริจาคได้ในวันใดบ้างนะครับจากวันไหนถึงวันไหนครับ
ครับผมในส่วนของการบริจาคนะครับจะมี2แบบแบบหนึ่งคือมาบริจาคตรงตู้ของธกส.ซึ่งจะมีอยู่ประมาณสัก
ครับ
1,200 กว่าแห่ง
ครับ
นะครับแต่เฉพาะกรุงเทพเดี๋ยวคงจะมีการประกาศนะครับว่าจะไปรับกันที่ไหนบ้างนะครับ
ครับ
ใน 1,200 แห่งนี้จะทำทั้งบริจาคตู้หรือไม่ก็โอนเข้าบัญชีก็ได้นะครับ บัญชี 2000 334 77582 อันนี้เป็นบัญชีของธกส.สาขาบางเขน
ธกส.สาขาบางเขนครับ
นะครับ ครับผมสำหรับเงินสมทบนะครับก็มาที่ธกส.สาขานะครับทั้ง 1,200 สาขา
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะมีเอกสารใบรับเงินสมทบมอบให้กันกับผู้สมทบ
ครับ
นะครับถือไว้เป็นหลักฐานเมื่อวันที่31 ธันวาคมนะครับก็คงจะได้เงินก้อนนี้คืนกลับไปครับ
นะฮะแต่ละคนนี่ต้องมีคุณสมบัติอะไรไหมฮะ
อ๋อไม่มีหรอกครับขอให้เป็นคนที่ มีความตั้งใจที่อยากจะช่วยชาวนา
ครับ
นะครับแล้วก็มี มีความรู้สึกนะครับที่อยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับทุกท่านนะครับทั้งคนไทยคนต่างประเทศทั้งหมดได้หมดแล้วนะครับ
ครับนะฮะก็ย้ำอีกทีนึงนะครับกับธกส.สาขาบางเขนนะครับก็โอนไปได้นะครับเบอร์ 2003347752 เนี่ยถูกต้องนะครับ
ใช่ครับ7782ครับ 7ไม่77582ครับ
7782 ขออภัยนะครับ 77582 นะครับ
ครับผมครับผมครับ
โอเคนะฮะก็สามารถโอนกันไปได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปซึ่งจะถือว่าเป็นวันแรกที่เปิดกับโครงการตรงนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับผม
แล้วก็จะไปสุดโครงการในวันที่เท่าไหร่นะครับ
การรับเงินสมทบจะสิ้นสุดวันที่30มิถุนายน57ครับ แล้วก็เงินสมทบนี้ก็จะได้คืนนะครับ
30 มิถุนายน 57
ไม่เกินวันที่31ธันวาคม2557ครับสิ้นปีครับ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสุรพงษ์มากนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ